ไป
สบายดี พี่น้องป้องปลาอย่าปาก <laughs>
เอามาใกล้มัน
เยี่ยมเดิมเยี่ยมเดิมเยี่ยมเดิม
นี่ดอกมันเลยคำไงนี่
ก้อยปลาพี่น้องกินกันคือเก่ามานี่
เดิมเดิมเดิม
มีหยังตัวนะอันนั้นมีหยังอันนั้นดอกแค
เดิมเดิ
อืม
มเดิมเดิม
ก้อยปลานิลโตใหญ่ๆ
มันตรวจจ้า
ขอสมุดคุณนะคะเดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยว
สบายดีน้องกัญญาไว้ๆถ้าอยากกินขนมนะ
ไว้นะ อืม
หนุบมือน้ำเออสั้นบ่เห็นบ่น้องลำพรยังหนบ
เห็น น้ำมัน ในบัด
กล้องก็บ่อยากแจ้งไปได้พี่น้องไอ้โทรศัพท์ก็ได้
โทษนะนายดอก
กล้องก็บ่อยากแจ้งปานใด โอ้เป็นตาแสบบ่พี่น้อง ก้อยปลาก้อยปลามันนี่ก็ได้
กระเดือง เจ้าเป็นได้ไปตรงนี้เนาะ
กินกันอีกแล้ว
อืม
เขาบอกคนที่ตกแห้งแล้วนี่
พ้นที่มาบ่เฮ้ย
นี่อย่า โนคงว่า
บรรยากาศก็อยู่ป่าเรียนคือเก่าพี่น้องเบิ่งจะให้เบิ่งป่าเรียนกัน คาดแดด อะไรบ่เห็นบ้านนี่บ่เห็นหดต้นเรียนพี่น้องปองปลายคือเป็นแนวนี้บ้านนี้กองข่อย มันเป็นอะไรคือบ่เห็น ฮะ บ่เห็นต้นเรียนนะ โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นว่าผู้เรียนก็งามงามแต่นะ ใครเข้ามาแล้วก็บ่ได้อยากออกได้ในสวนตัวนี้
น้ำก็กินข้าวป่ะนะ
กินเพิ่มมานั่น ฮะ
คืน
โทรศัพท์นั้นเป็น
เฮ้ยแกเพิ่มอะไร
ขอยืมหน่อยแย่
คำนั้นนี่เลย
นี่ก้อยปลา ก้อยปูก้อยปลากินซุ่มกันคือเก่า
พยายามลืมของฉันเลย
อยู่สวนเรียนคือเก่า
ให้กูจะไปทำน้องผมเกิดว่าเรื่องโทรศัพท์
นะ
แล้วก็
มหาเนี่ยโอ้เล่นดีเลย
มหันนะ
อืมอยู่ในผมเกิด
อืมครับ
ฉีดยาอยู่ก็เล่น
อ่า
แม่ยังอีกบอก
อย่าหายเด้ออย่าหายเด้อมันสิบ่เข้าคลิปนะ
ข้าวอยู่เฉยๆแล้วป่ะนี่
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
เสือทางหลุมนั่นเสือ
ขนมมัน
นี่หายแท้
ได้เงินมาใช้อามามาเบิ่งดูได้เงินมาใช้
เอาไว้เรียน
ยิ้มหวานเลย สบายดีดู
สบายดี
แบบได้ลำพรสบายดีเห็นอะไร
สบายดี
นั่นสบายดีนะ
อืม
โอ้
สบายดี สบายดีสบายดีสบายดี
คือพ้นสิตกบรรยากาศกันเลย บ่เห็นดอกแดดแดดแดดจนบ่เห็นต้นเรียน
เนี่ยไว้หยาอยู่เนาะ
สบายดี
แดด
เนี่ยไว้หยาอยู่
สบายดีสบาย
ไปตัดนี่ไปตัดหญ้าเท่าชีวิตไปตัดโอ้ยกันเนาะ
ดี
งานชัดนี่
ยาวกว่าที่ของเรา ต้องแผงเนาะ